สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้ก็พาเด็กเด็กๆนะคะ มาเดินออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ ช่วงเช้านะคะ วันนี้มาไวไวรายก็มานะคะ เจ้าเตอร์ก็มา ครูโซ่นะคะ จับเจ้าเตอร์ไว้นะคะ แต่เจ้าเตอร์นะคะ วิ่งมาหาแม่ใหญ่เลยนะคะ วิ่งมาเร็วที่สุดเลย เบิ่งว่า ครูโซ่บอกว่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่อันพี่ใหญ่พี่ใหญ่อัน พาอันไว้ลายย่างนี้พาไว้ลายย่างเล่นเลย เดี๋ยวหนูจะจับไอ้เจ้าเตอร์ไว้ ผลสุดท้าย วิ่งมากับแม่ใหญ่นะคะ <laughs> สงสัยจับไม่ไหวนะคะครูโซ่นะคะนู่นค่ะ ไปแล้วเดินสำรวจแล้วนะคะ เดินสำรวจแล้วเจ้าเตอร์อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนเจ้าไวไลก็เดินไปเดินมานะคะ เจ้าไวไล โอ้ เจ้าไวไลเดินไปเดินมาแล้วนู่นไปแล้วเจ้าเตอร์ วิ่งไปแล้วจะวิ่งไปไหนเนาะเจ้าเตอร์ โอ้วิ่งไปหาน้องหมานะคะ อยู่ที่ ศาลานะคะ ศาลาสการบินไทยนะคะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศแต่เช้าเลยนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆสการบินไทยนะคะ วิวสวยงามมากเลยนะคะ วิวสวยงามมากเลย เตอเตอเตอมานี่เตอ เตอมาเร็วเร็วเร็ว เตอมาเร็ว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  เวลาก็จะไป เล่นกับน้องหมาแล้วนี่เวลานี่ มาแล้วหอบมาแล้วหอบมาแล้ว หอบแล้ว แล่นมาแล้วที่นี่ เอาดมกลิ่นอะไร ดมกลิ่นอะไรเนาะนี่สองแสบนี่ เบิ่งว่าอาบน้ำเสร็จแล้วหอมกลุ่มเลยแบบนี้ หอมมากเลย ลงสากการบินไทยสงสัยเหนื่อยๆก็จะวิ่งไปเล่นต่อนะคะ เบิ่งว่าเสียงหอบไหม ไว้หลายก็ดมกลิ่นอีหยังไว้หลาย เบิ่งว่า นี่ค่ะชมบรรยากาศนะคะโอ้ยดูนะคะพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะพระอาทิตย์ ขึ้นแล้วหญ้าเขียวชอุ่มเลยนะคะ ป่าหญ้าเขียวชอุ่มเลย เอาดมกลิ่นแล้วไวไล ดมกลิ่นอะไรนั่น ฮะ ดมกลิ่นอะไร หืมไวไล ดมกลิ่นอะไรเนาะดูนะคะดมกลิ่นแล้วดมกลิ่นอีกนะคะ เบิ้งสิพาแม่ยายย่างไปทางไหนดอกเบิ้งว่ะดันแม่ยายไปย่างเดียวเลยจ้ะนี่ จุงหูบันไดก็บ่บ่กลับคืนเลยนี่ ดันแม่ยายข้างเดียวเลยย่างเดียวเลยนี่ โอ้เสียงน้องช้างนะคะ ร้องดังสนั่นเลยนะคะน้องช้างแต่ละเชือกนะคะ วิวก็สวยนะคะวิวสวยงามมากนะคะ อ้าวเสียง เวลาบอกว่าเสียงอะไร เสียงพี่บัวบ่ เสียงพี่บัวร้องบ่นี่ ฮะ ไวร้ายไม่ใช่เสียงพี่บัวร้องบ่นี่ฮะ ไวร้ายนึกว่าแต่เสียงพี่บัวร้องนะคะแต่เป็นช้างเชือกอื่นนะคะร้องนะคะ เดิน เดินอย่างเดียวเลย เดินอย่างเดียวเลย เอาสิดึงแม่ใหญ่ไปทางไหนอีกไปที โอ้ยดึงแม่ใหญ่อย่างเดียวเลย สิดึงไปทางไหนน้ำลายย่อยแล้ว <laughs> น้ำลายน้ำลายย่อยแล้วไป ไป เดินไปต่อโอ้โหดูนะคะไปแล้วไปแล้วเล่นน้ำต่ออีกแล้วเจ้าเตอร์ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย เอ้ยมักแห้งเลยบัดทีนี้ มักแห้งเลยน้ำ มวนคักเลยบัดทีมวนกลุ่มเลยบัดทีนี้ เอาเอาถ้าผิดสิไปใส่ต่อบัดทีนี้ เอา ต้องจับหูไว้ก่อน เบิ่งว่าโอ้ยเบิ่งไปกราบกี่สั่งมาแล้ว เตอ ว่ามีอาหารกินบ่นั่นโอ้ยเบิ่งว่า ไปลอยขาบขี้สร้างมาให้แม่ใหญ่แล้วบัดนี้ เออ เด็กๆเล่นน้ำแต่เช้าเลยเด็กๆมาแล้วมาแล้วเอาสลัดปื๊ดดื้อ น้ำก็เยอะด้วยนะคะน้ำนะคะ เยอะมากเลย ใกล้จะเต็มฝั่งแล้ว เอาสิขาบใหม่ไปทางไหนต่อนั่น เอาขาบใหม่ไปแล้ววะที่นี่ ขาบใหม่ไปทางไหนน้อนั่น เบิ่งว่านุ่น ขาบไปพุ่นแล้ว สเตอร์บอกว่าแม่ยาย จะกินไม้แล้วนี่ หนูจะกินไม้แล้วค่ะ มาแล้วได้ไม้มาอีกแล้ว ไม้ท่อนบักใหญ่เลยวะที่นี่ ไม้ท่อนใหญ่เลยจะเอาไปที่ไหนอีกว้ายมาแล้วมาแล้ววันนี้มาแล้ว ไวรายก็อยากสงสัยอยากกลับบ้านแล้วไวราย ไวรายบอกว่าอยากกลับบ้านแล้วนี่ ขึ้นมาก่อนเลย ขึ้นมาก่อนเลย โอ้ ดูนะคะไข่เค็มนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสูงงามสง่านะคะ สูงใหญ่มากเลย งาก็ยาวด้วยนะคะ ป๊าดงาหลากดินเลยจ้ะแม่แม่จ๋าเบิ่งจ้ะ งาไผ่อันไข่เค็มจ้ะ จะได้หลากดินเลยบัดนี้ ดูนะคะไว้ไว้จ้องแล้ว จ้องแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วเตอมานี่เตอ เตอมา ไวไรก็อยากไปด้วยแล้วไวไรนี่ ไวไรบอกว่าแม่ยาย อยากวิ่งออกกำลังกายแล้ว อยากวิ่งออกกำลังกายอีกแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วอยากวิ่งออกกำลังกายอีกแล้ว โอ้ เสียงร้องอีกแล้วน้องช้าง ร้องอีกแล้วน้องช้างร้องอีกแล้ว มาเตอเตอเตอมามาอาบน้ำก่อนเลยแล้วจะกลับบ้านเลยเร็วเร็ว มาเร็วแม่ยายจะพากลับบ้านเด้อเตอ คนไหนบ่นี่เด้อแม่ยายพากลับบ้านเด้อ ไปเร็ว เตอบอกว่าจะไปช่วยทำความสะอาดแล้วไปเร็วเร็วไปเร็วมาเด้อมาเด้อเตอเตอมาเด้อ กลับบ้านเด้อ เดี๋ยวแม่ยายก็จะพาเด็กๆกลับบ้านก่อนนะคะ ไป ไปกันเลยนะคะ